สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถปูยางนะครับเป็นรถปูยางขนาด 6 เมตรนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถปูยางของยี่ห้อ MITSUBISHI นะครับรุ่น MF61WE นะครับผมตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย MITSUBISHI เขาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูในส่วนของที่นั่งน้ำมันขับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องยนต์กันต่อไปนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพิ่งมาถึงที่ร้านสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยก็ได้ test ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับพวกระบบเตานะฮะ สกรูนะฮะสายพานนะครับกระบะเนี่ยก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับระบบครบพร้อมลุยงานนะครับแล้วก็เจ้าตัว W แบบนี้นะครับเขาจะเป็นรถปูยางที่เป็นสเปคล้อยางแบบนี้นะครับผมเป็นสเปคล้อยางนะนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพหน้ากระบะกันก่อนนะครับนี่นะฮะ สภาพกระบะเนี่ยก็มาสวยเลยนะครับอันนี้ผมเปิดสายพานระบบหมุนไว้ให้เรียบร้อยนะครับระบบสายพานนะฮะสกรูเนี่ยเปิดไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ รุ่นใหม่นะครับสภาพมาเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับสวยสดงดงามเลยนะครับตามสายรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวหลังคามาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหลังคามาจากโรงงาน MITSUBISHI โดยตรงเลยนะครับผมนี่นะฮะ อุปกรณ์สว่านอุปกรณ์เสริมมาครบนะครับ นี่นะฝั่งนู้นก็มีนะครับ นี่นะมาครบเลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดในส่วนของปั๊มดูกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับในส่วนของปั๊มเนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนออกมาจากตัวลูกปั๊มเลยนะฮะเนี่ยนะครับประตูก็เปิดง่ายนะครับ งดงามนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวเนี่ยเนียนสวยมากๆเลยนะครับ สวยนะคันนี้นะครับมาสวยเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสภาพเตาด้านหลังกันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ตางกลางตอกลางรอแล้วเรียบร้อยนะครับนะฮะ สวยนะครับตัวนี้นะครับ ด้านบนหัวกงหัวเก๋งสวยหมดนะครับตัวนี้ก็สวยนะฮะสกรูผมนี่ก็เปิดไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะครับก่อนจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมนี่นะฮะ นะครับสวยสวยหมดนะครับ พวกกงกองบานพับเนี่ยโอ้โหนิ่มดีมากๆเลยนะครับ รถปีใหม่นะครับ สภาพค่อนข้างสดมากๆนะครับ นี่นะด้านบนสวยนะ นี่นะครับ นี่นะครับสกรูใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่นั่งบนขับเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะลูกค้าครับ นี่นะครับ ไฟฟงขึ้นครบหมดนะครับ อุปกรณ์การทำงานระบบเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยนะหน้าจอด้านล่างเนี่ยก็ใช้งานได้ครบนะครับ ติดครบหมดนะครับ ชัดแจ๋วนะใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่นะสวยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Caterpillar ด้วยนะครับCaterpillar มิตซูเนี่ยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่า Caterpillar เนี่ยเขาเอาเครื่องยนต์มิตซูนะครับไปทำเป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับนะเครื่องยนต์เขาเนี่ยซึ่งเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ บางตัวก็มาตีตาแคทนะครับ บางตัวก็มาตีตามิตซูนะครับ แล้วแต่นะครับโรงงานเดียวกันนะฮะ นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เสียงการทำงานของเขาเนี่ยก็นิ่มไพเราะเสนาะหูดีมากๆนะครับทำงานได้แน่นดีปกตินะฮะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์นะฮะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะครับ สภาพภายในที่นั่งระบบคนขับนะครับ แล้วก็ภายในเครื่องยนต์นะครับ ของเจ้าตัวรถ Mitsubishi MF61WE คันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าท่านใดนะครับ ผมที่อยากจะลองมาขับ test นะฮะมาลองดูตัวจริงที่ร้านแบบนี้นะครับ ผมก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยคันนี้นะฮะเป็นรูปละเอียดละเอียดรอบคันนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ย test ระบบแบบเต็มสูบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะคันนี้ก็ได้รถรุ่นใหม่นะครับสภาพเนื้อตัวของเขาเนี่ยก็มาสวยสดมากๆเลยนะครับระบบของเขาเนี่ยก็ครบพร้อมใช้งานได้เลยนะครับถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัวรถปูยาง 6 เมตร Mitsubishi MF61WE คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ